ฤดูหนาวฤดูแล้งก็มาพร้อมกันนายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ลงพื้นที่ติดตามการเร่งช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่ตำบลน้ำพีอำเภอทองแสนขันทางจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการช่วยเหลือในภาวะเร่งด่วน
แต่เวลาติดเครื่องส่งน้ำแล้วนะมันก็จะตึงอีก
มันทำจุดอื่นได้ไหมล่ะ
จังหวัดเนี่ย ได้มีแผนงานโครงการ ก็คือ ได้ ขอรับการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำระยะไกลนะครับระยะ10 กิโลเมตรกับ3 กิโลเมตรนะจากศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต9พิษณุโลกนะครับ มาสูบน้ำ นะ จากแหล่งน้ำเดิมซึ่งมีอยู่ในพื้นที่เนี่ยแล้วก็นำไปเก็บกักไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคในหน้าแล้งนะครับ ซึ่งเป็นการ วางแผนล่วงหน้าสำหรับฤดูแล้งปี 65 ที่จะถึงนะครับ
การเร่งช่วยเหลือในครั้งนี้จังหวัดอุตรดิตถ์ได้นำรถสูบส่งน้ำระยะไกลเพื่อสูบน้ำจากลำห้วยพีไปเก็บที่สระหนองหอยแล้วกระจายไปยังพื้นที่ในตำบลน้ำพีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนซึ่งการสูบน้ำไปแจกจ่ายในครั้งนี้สามารถให้ประชาชนอุปโภคบริโภคได้ในช่วงฤดูแล้งจำนวนกว่า6หมู่บ้านประชาชนได้รับความช่วยเหลือกว่า 3,000 คน
โอ้ยไม่มีอะไรป่ะ
ไม่มีครับอันนั้นใช้บาดาล
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ สั่งการมอบหมายให้ มีการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะครับโดย ได้มอบหมายให้ท่านนายอำเภอเนี่ยได้ไปจัดทำ แผนงานโครงการ ขอสร้างระบบประปานะครับในพื้นที่หมู่ที่6ตำบลน้ำพีนะครับแล้วก็ให้ จัดทำประมาณการเพื่อขอรับการสนับสนุน จากงบจังหวัดโดยเร่งด่วนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนมาต่อเนื่องหลายปีนะครับก็จะได้มีการแก้ไขปัญหา ในระยะยาวนะ